และแล้วการเดินทางป้องกันแชมป์ 5 สมัยของ bulls และการเดินหน้าคว้าแชมป์ครั้งที่ 6 ก็เริ่มต้นขึ้นใน Playoffs ค่ะ แฟนๆ นั้นเรียกได้ว่าเข้ามาแต่หัววันเลยนะคะ เพราะว่าต้องการมาเตรียมตัวชมเกมสุดมันค่ะ ซึ่งในรอบแรกในสมัยนั้นเนี่ยยังคงเป็นซีรีส์ Best of 5 นะคะ คือชนะถึง 3 เกมก็ได้ผ่านเข้ารอบต่อไปนะคะ จนกระทั่งปี 2003 ค่ะ ถึงปัจจุบันค่ะ เปลี่ยนเป็นซีรีส์ Best of 7 นะคะ ชนะถึง 4 เกมถึงจะได้เข้ารอบต่อไปค่ะ
ใช่ครับ
ส่วน Chicago Bulls ค่ะ ก็แน่นอนนะคะ เข้าเป็นอันดับหนึ่งค่ะ เจอกับ Nets นะคะ ซึ่งในขณะนั้นเนี่ยเป็น New Jersey Nets นะคะ แต่ปัจจุบันเนี่ยได้เปลี่ยนเป็น Brooklyn Nets แล้วนะคะ ที่สามารถตะลุยผ่านเข้ามาถึง Playoff ได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยค่ะ
สำหรับ Nets เนี่ยนะครับในขณะนั้นเนี่ยได้ rookie ชื่อว่าคีธแวนฮอร์นครับคนนี้คือ draft อันดับ 2 ต่อจากทิมดันแคนเนี่ยนะครับเขาเข้ามาช่วยทีมทำให้ทีมนี้มีผลงานค่อนข้างดีครับประกอบกับทีมเนี่ยมีตัวเก่าอย่างแซมคาเซลเจสันวิลเลียมที่ปีนั้นเนี่ยโอ้โหเล่นดีมากๆครับเป็นจอม rebound สามารถติด All-Star ได้ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยทีมยังมีเคอรี่คิตเทิลยังมีเคนโดกิลยังมีคริสแกตลิงครับและในปีนั้นเนี่ยนะครับทีมเนี่ยมันลงตัวแล้วตะลุยเข้ามาสู่เพลย์ออฟได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยครับและความที่แบบเข้ามาแบบไม่มีอะไรจะเสียแบบนี้เนี่ยมันเลยกลายทำให้ทีมเนี่ยสู้ได้ดีมากๆแม้ชิคาโกบูลส์เนี่ยนะครับจะเปิดเกมได้ดีกว่านำไปถึง14คะแนนแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยนิวเจอร์ซีย์เนตส์ในขณะนั้นเนี่ยก็ไม่ยอมครับสู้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 จนสุดท้ายเนี่ยยื้อไปจนถึงช่วงต่อเวลาได้โอ้โหแล้วช่วงต่อเวลานี้เองครับชิคาโกบูลส์เนี่ยมีพระเจ้าอย่าง Michael Jordan นี่แหละครับ play นี้สำคัญมากๆเขาขโมยอย่างสวยงามนะครับขโมยใส่เคอรี่คิตเทิลนะครับแล้วก็เคาะบาส3ทีครับปึ้งปึ้งปึ้งแล้วก็1 2ยัดห่วงตุ้มได้ฟาวลงครับและ play นี้นั่นเองกลายเป็น play ที่ทำให้ทีมเนี่ยชนะเก็บชัยชนะในเกมแรกไปได้ครับ
จบเกมนั้นค่ะ bulls นั้นเอาชนะไปได้อย่างสุดมันเลยนะคะ 96-93 ค่ะ ในขณะนั้นนะคะ ตัวโค้ชฟิลแจ็กสันเองค่ะ ยังออกมาชื่นชมทีม New Jersey Nets เลยนะคะ ว่าแม่ช่วยปลุก bulls ให้ตื่นว่านี่คือ Playoff แล้ว ในเกมวันนั้นนะคะ Michael Jordan กดไป 39 แต้ม 7 rebound 3 assist scottie pippen ทำไป 24 แต้ม 7 rebound 5 แอสซิสต์
เข้าสู่เกมที่2เนี่ยนะครับอย่างที่แอดมินตูนพูดครับมันเหมือนนาฬิกาปลุกครับชิคาโกบูลส์โดนนิวเจอร์ซีย์เนตส์ในขณะนี้ปลุกขึ้นมาครับพอเข้าสู่เกมที่2เนี่ยครับโอ้โหต้องบอกว่าไม่ว่านิวเจอร์ซีย์เนตส์ในขณะนั้นเนี่ยจะมาไม้ไหนก็ตามเนี่ยบูลส์เนี่ยแสดงให้เห็นเลยว่าทีมของเขาเนี่ยมันมีประสบการณ์มากกว่าผู้เล่นของทีมเนี่ยดีกว่าชัดเจนมากๆครับไม่ว่าจะเกมบุกเกมรับต่างๆเนี่ยเรียกว่าจบตั้งแต่ครึ่งแรกก็ว่าได้ทีมเนี่ยนำห่างถึง51-36แล้วก็ค่อยๆสู้กันเข้าป้ายต่อไปครับเรียกว่าเกมนี้ไม่ยอมให้มีการต่อเวลาอีกแล้วแน่นอนฮะ
สำหรับเกมนี้ค่ะไม่มีปัญหาเลยนะคะ bulls สามารถเอาชนะไปได้ 96-91 ค่ะ แต้มเนี่ยอาจจะดูไม่ห่างนะคะ แต่ทรงเกมเนี่ยเรียกได้ว่าห่างชั้นกันมากเลยค่ะ ในเกมนั้นนะคะ Michael Jordan ทำไป 32 แต้ม 4 rebound 2 แอสซิสต์โทนี่คูโคชทำไป 19 แต้ม 8 rebound 1 แอสซิสต์ scottie pippen ทำไป 17 แต้ม 9 rebound 3 แอสซิสต์ในขณะที่ dennis rodman rebound ให้กับทีมถึง 16 ครั้งค่ะโอ้โห
โอ้โหเยอะมากครับ เข้าสู่เกมที่ 3 ครับ Bulls ต้องเดินทางไปเยือนนิวเจอร์ซีย์บ้างนะฮะเกมนี้เนี่ยนะครับเป็นการแสดงให้เห็นว่าทีมชั้นนำเนี่ยเวลาจะดูเนี่ยต้องดูเกมเยือนนอกบ้านครับเพราะว่าทีมของเขาเนี่ยสามารถก้าวขึ้นมาได้เหนือชั้นมากๆโดยเฉพาะ michael jordan อันนี้คือแสดงได้ชัดเจนมากๆครับว่าเขาคือผู้เล่นที่สุดยอดมากๆในการเล่นเกมเยือนเนี่ยทุกอย่างมันจะแสดงออกมาครับเพราะว่าบรรยากาศต่างๆสนามต่างๆเนี่ยมันไม่เคยชินครับดังนั้นเนี่ยการเล่นนอกบ้านเนี่ยมันจะค่อนข้างยากกว่าการเล่นในบ้านแต่เกมวันนั้นเนี่ย michael jordan แสดงให้เห็นเลยครับว่าเขาคือที่สุดจริงๆครับวันนั้นนี่เขายิง field goal ระดับ 72 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะนั่นหมายความว่านิวเจอร์ซีย์เนี่ยจบเห่แน่นอนครับโอ้โหวันนั้นเรียกว่า michael jordan เนี่ยเน้นเลยครับเน้นให้จบเร็วๆเลยซีรีส์เนี่ยต้องรีบปิดเพราะว่าเขาไม่ต้องการให้ทีมอย่างนิวเจอร์ซีย์เนี่ยฟื้นขึ้นมาเลยครับหรือจะมายื้อต่อในเกมนู้นเกมนี้ไม่มีครับ michael jordan ปิดบัญชีตั้งแต่เกมนี้เลยฮะ
จบเกมนั้นนะคะ Bulls เอาชนะไปได้แบบสบายๆเลยค่ะ 116-101 ค่ะ ปิดซีรีส์กวาดเรียบ 3-0 ค่ะ ในเกมนั้นนะคะ michael jordan ทำไป 38 แต้ม 4 rebound 3 แอสซิสต์ยิง field goal ระดับ 72.7% โอ้โห
บ้าไปแล้ว
ทำได้ไงคะเนี่ย dennis rodman ทำไป 11 แต้ม 17 rebound 6 แอสซิสต์โอ้โห rebound กันเป็นกระบุงเลยจริงๆนะคะ Bulls ผ่านเข้ารอบไปเจอชาร์ลอตต์ฮอร์เน็ตที่กำลังคึกเหลือเกินเลยค่ะในขณะนั้น
สำหรับชาร์ลอตต์ฮอร์เน็ตในขณะนั้นเนี่ยนะครับนำทีมโดยเกรนไรส์ครับคนนี้คือจอมแม่นคนหนึ่งของ NBA เลยครับยิง 3 คะแนนค่อนข้างดีมากๆแล้วก็มีวาราดีดีวาสครับคนนี้ก็คือเซนเตอร์ที่ทีม LA Lakers ในปี 96 เนี่ยเทรดแลกกับโคบี้ไบรอันนะฮะรวมไปถึงแอนโทนีเมสันคนนี้คือจอมบึกครับย้ายมาจากนิวยอร์กนิกส์กล้ามไหล่ของเขานี่บึกมากเล่นวงในนี่ปึกมากปัจจุบันเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วรวมไปถึงเดวิดเวสลีย์ครับคนนี้ก็คือเป็นการ์ดที่มีประสบการณ์ค่อนข้างดีคนหนึ่งรวมถึงตัวสำรองอย่างเดลเคอรีคนนี้รู้จักกันดีเขาคือพ่อของสเตฟเฟนเคอรีนั่นเองฮะในเกมวันนั้นเนี่ยนะครับ Bulls เนี่ยเปิดเกมไม่ค่อยดีทั้ง2ทีมเนี่ยสู้กันยื้อกันได้สนุกมากๆแต่สุดท้ายเนี่ยเป็นชิคาโก Bulls ใน quarter ที่3ครับที่เล่นเกมรับเรียกว่าเหนียวแน่นแพ็คจนแบบชาร์ลอตต์ฮอร์เน็ตเนี่ยไม่สามารถทำคะแนนได้จบ quarter 3เนี่ยได้แค่10คะแนนเท่านั้นต้องบอกว่าโอ้โห Bulls เนี่ยครับเวลาเล่นเกมรับเนี่ยมันแน่นจริงครับไม่ว่าจะเป็น pippen ไม่ว่าจะเป็น rodman หรือแม้กระทั่งตัว michael jordan เองและสุดท้ายเนี่ยนะครับก็เก็บเกมแรกไปได้อย่างไม่ยากเย็นเลยครับ
มาแซงตรงครึ่งหลังกันเน้นๆเลยจริงๆนะคะสำหรับเกมนี้ค่ะ จบเกมค่ะ Bulls สามารถเอาชนะไปได้ 83-70 ค่ะ michael jordan ทำไป 35 แต้ม 11 rebound 4 แอสซิสต์ scottie pippen ทำไป 25 แต้ม 4 rebound 4 แอสซิสต์ Bulls ขึ้นนำซีรีส์ 1-0 ค่ะ
เข้าสู่เกม2เนี่ยนะครับต้องยอมรับเลยว่าชาร์ลอตต์ฮอร์เน็ตเนี่ยวางแผนมาได้ดีมากๆเตรียมงานมาได้ดีมากๆเตรียมแผนการเล่นที่จะสู้กับชิคาโก Bulls ในเกม2มาค่อนข้างดีมากเลยครับเปิดเกมมาเนี่ยผู้เล่นของชาร์ลอตต์ฮอร์เน็ตทุกคนเนี่ยช่วยกันเล่นช่วยกันลุมใส่ผู้เล่นของชิคาโก Bulls แบบไม่ทันตั้งตัวแบบไม่ทันคาดคิดเลยแล้ววันนั้นเนี่ยก็ทำให้ทีมชิคาโก Bulls เนี่ย turnover ค่อนข้างเยอะเล่นผิดพลาดค่อนข้างเยอะแล้วก็เป็นตัวสำรองของชาร์ลอตต์ฮอร์เน็ตครับที่นำโดยเดลเคอรีเนี่ยแหละฮะรวมไปถึง BJ อาร์มสตรอง BJ Armstrong เนี่ยนะครับก็คือผู้เล่นเก่าของทีม Chicago Bulls นั่นเองเขาร่วมทีมกับ Michael Jordan กับ Scottie Pippen ในช่วง 3 แชมป์แรกเนี่ยนะฮะคนนี้นี่คือแบบซี้กันมากรู้ทางกันดีรู้แนวเรียกว่าคอยกระตุ้นผู้เล่นของ Charlotte Hornets แทนทุกคนเลยครับไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นสำรองผู้เล่นตัวจริงและสุดท้ายเนี่ยนะครับก็เป็น BJ Armstrong เนี่ยที่ช่วยยิงทำให้ทีมเนี่ยทำแต้มค่อนข้างห่าง Chicago Bulls และสุดท้ายก็เอาชนะไปได้อย่างผิดคาดมากๆนะในเกมนี้
ช็อกสิคะเรียกได้ว่าช็อกกันทั้งสนามเลยค่ะ
ช็อกครับ
ในขณะที่ทางชาร์ลอตฮอร์เนตส์นะคะก็สะใจมากๆเลยค่ะ ที่สามารถบุกมาปล้นชัยชนะไปได้ถึงในบ้านเลยค่ะ จบเกมค่ะชาร์ลอตฮอร์เนตส์สามารถเอาชนะไปได้ 78-76 ค่ะ Michael Jordan ทำไป 22 แต้ม 5 rebound 6 แอสซิสต์ scottie pippen ทำไป 13 แต้ม 10 rebound 4 แอสซิสต์ในขณะนั้นนะคะ ซีรีส์ก็เสมอกันละค่ะ 1-1
เข้าสู่เกม 3 แล้วก็เกม 4 ในบ้านของ Charlotte Hornets เนี่ยนะครับ Chicago Bulls เนี่ยครับผิดคาดเลยครับเขาไม่ได้สนใจเกมที่แพ้มาเกมที่ 2 เลยนะฮะเขากลับมาสู่เกม 3 เกม 4 เนี่ยเขาแสดงให้ Charlotte Hornets เนี่ยเห็นเลยนะครับว่าไอ้การที่มาแสดงความดีใจเฮฮาก่อนในเกม 2 เนี่ยมันไม่ใช่สาระเลยทั้ง Scottie Pippen แล้วก็ Michael Jordan เนี่ยนะครับโอ้โหเกมนี้นี่มาแบบ
อืม
ยกระดับการเล่นของตัวเองทั้ง 2 คนเลยครับไม่ว่าจะเป็นเกมบุกเกมรับต่างๆเนี่ยพูดง่ายๆคือ Charlotte Hornets เนี่ยมาไม้ไหนก็เรียบร้อยครับ Chicago Bulls จะมีหมัดตอบโต้ทุกอย่าง Michael Jordan เนี่ยโชว์ไฮไลท์สวยๆครับไม่ว่าจะเป็นการหลอกมือเดียวใส่วลาดี้ดีวะนะครับแล้วก็ข้ามไปวางงามๆเรียกว่า play ทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ในหัวแอดมินแบบไม่เคยลืมเลยฮะมันง่ายดายไปหมดเรียกว่าสวยงามทุก play ของ Chicago Bulls ในขณะนั้นนี่นะครับสวยงามไปหมดเลยครับโดยเฉพาะ Michael Jordan และในเกม 3 เกม 4 ทั้ง 2 เกมนี่นะครับเรียกว่าเป็นการเอาคืนอย่างสาสมเลยครับของ Bulls เรียกว่าแฟนๆเนี่ยสะใจมากๆครับที่ว่าโอ้มาดีใจเฮฮาในเกมที่ 2 ที่ผ่านมาพร้อมกับดับความหวังของแฟนๆ Charlotte Hornets ครับที่โอ้โหอุตส่าห์ไปปล้นเกม 2 มาได้แบบยากเย็นมากๆเนี่ยสุดท้ายหายไปในพริบตาครับ2เกมรวด
อือฮึ ค่ะต้องบอกว่าน่าสงสารจริงนะคะสำหรับชาร์ลอตฮอร์เนตส์ค่ะก็ไม่ไหวจริงๆค่ะจบเกม 3 ค่ะ bulls เอาชนะไปได้ 103-89 นะคะ Michael Jordan ทำไป 27 แต้ม 5 rebound 6 แอสซิสต์ scottie pippen ทำไป 18 แต้ม 6 rebound 5 แอสซิสต์ส่วนในเกม 4 ค่ะ bulls ก็เอาชนะไปได้ 94-80 ค่ะ Michael Jordan ทำไป 31 แต้ม 3 rebound 4 แอสซิสต์ dennis rodman ทำไป 8 แต้ม 18 rebound นะคะโอ้โห 2 แอสซิสต์ค่ะ bulls นำซีรีส์ไป 3-1 ค่ะ
และแน่นอนครับเข้าสู่เกมที่5เนี่ยครับจิตใจของผู้เล่น Charlotte Hornets เนี่ยโอ้โหแทบจะแย่นะครับมันพังไปหมดเลยหลังจากที่ไปปล้นมาได้ในเกมที่2เนี่ยสุดท้ายก็แพ้ในบ้าน2เกมรวดพอเข้าสู่เกมที่5ครับโอ้โหไม่ว่าจะทำยังไงก็ตามเนี่ยครับมันสู้ Chicago Bulls ไม่ได้จริงๆครับไม่ว่าจะเป็นเกมรับเกมรุกสุดท้ายก็ต้าน Chicago Bulls ไม่ไหวจริงๆครับตัวเขาเนี่ยนะครับแสดงให้เห็นถึงความกระหายในชัยชนะในการคว้าแชมป์ที่6ของตัวเองเนี่ยนะครับและก็ทีมของเขาเนี่ยมันมากมายจริงๆครับเรียกว่าการแพ้ในเกม2เนี่ยมันเป็นแรงกระตุ้นชั้นยอดของ Michael Jordan และ Chicago Bulls ก็ว่าได้ฮะ
จบเกม bulls เอาชนะไปได้ 93-84 ค่ะ Michael Jordan ทำไป 33 แต้ม 4 rebound 3 แอสซิสต์ scottie pippen ทำไป 16 แต้ม 8 rebound 5 แอสซิสต์ dennis rodman ทำไป 8 แต้ม 21 rebound ค่ะโอ้โห 3 แอสซิสต์เรียกได้ว่าเป็นเครื่องจักรการ rebound เลยก็ว่าได้เลยนะคะ Chicago Bulls ปิดซีรีส์ไป 4-1 ค่ะ ผ่านเข้าชิงสายได้อีกครั้งหนึ่งไปพบกับ Indiana Pacers
เข้าสู่นัดชิงสายหรือว่า Conference Finals นะครับ การพบกันระหว่าง Bulls กับ Pacers ใน Playoff ครั้งนี้เนี่ยนะครับถือว่าเป็นครั้งแรกครับที่ทั้งคู่เนี่ยเจอกัน หลังจากที่คลาดกันไปคลาดกันมาหลายครั้งเนี่ยก่อนเกมจะเริ่มต้นขึ้นเนี่ยก็มีการประกาศรางวัล MVP ของฤดูกาลปกติครับนั่นคือ Michael Jordan ครับเขาสามารถคว้ารางวัล
ค่ะ
MVP ครั้งที่ 5 ของตัวเองครับในอดีตเนี่ยนะครับ NBA เนี่ยจะทำการประกาศรางวัล MVP รางวัลต่างๆ รางวัลส่วนตัวต่างๆเนี่ยนะครับในช่วง Playoff แบบนี้ครับระหว่างเกมเลยต่อหน้าแฟนๆในสนามเนี่ยเป็นหมื่นๆคนเนี่ยนะฮะถือว่าเป็นความขลังอย่างหนึ่งครับแต่ในปัจจุบันเนี่ยนะครับตั้งแต่ปี 2017 เนี่ยทาง NBA ก็ได้ปรับเปลี่ยนครับมีการมอบรางวัล NBA Award ครับอันนี้เนี่ยนะครับจะมอบหลังจากที่ฤดูกาลมันจบลงหลังจากที่นัดชิงเนี่ยจบลงเรียบร้อยทุกอย่างเรียบร้อยแล้วมันก็เลยทำให้แฟนๆบางคนเนี่ยนะครับรู้สึกว่าความขลังบางอย่างเนี่ยมันหายไปเพราะว่าเขาชอบแบบว่าประกาศในรังสนามแบบนี้ระหว่างที่คนดูเต็มสนามก่อนที่จะทำการแข่งขันแต่อันนี้เนี่ยมันก็คือเหมือนเป็นทางการมากขึ้นเหมือนรางวัลออสการ์เหมือนรางวัลต่างๆที่เขามีการมอบรางวัลเนี่ยนะฮะอันนี้ก็คือแบบจัดเป็นงานเป็นทางการเลยฮะหลังจากที่มอบรางวัลเสร็จเนี่ยนะครับนัดชิงสายก็เริ่มต้นขึ้นครับและมันก็เป็นความประหลาดใจครับเพราะว่าฟิลแจ็กสันเนี่ยปรับแผนใหม่ครับเอา
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
scottie pippen เนี่ยนะครับมาประกบกับมาร์คแจ็กสันครับเพราะว่าแผนต่างๆของเพเซอร์เนี่ยครับ run มาจากมาร์คแจ็กสันเป็นตัวหลักเลยครับ
อืม
เรียกว่าเขาเป็นคนคุมเกมจะสั่งแผนนั้นแผนนี้เนี่ยมาร์คแจ็กสันทั้งนั้นครับทีนี้ครับมันไม่ใช่แค่พวกเราแฟนๆบาสที่ประหลาดใจครับที่ว่าเอา scottie pippen เนี่ยมาจับมาร์คแจ็กสันแม้แต่ผู้เล่นของเพเซอร์เองเนี่ยก็ยังประหลาดใจเลยครับแล้วก็ตั้งตัวไม่ทันมันเลยทำให้เกม1เกม2เนี่ยนะครับ bulls เนี่ยครองเกมได้อย่างดีเลยครับเมื่อ pippen เนี่ยโหประกบแน่นเลย เกมรุกนี่ก็ให้ michael jordan เนี่ยพังงาดขึ้นมาเลยครับเรียกว่าทุกอย่างของ bulls เนี่ยในเกม1เกม2เนี่ยนะครับทุกอย่างเป็นไปตามแผนหมดเลยครับครองเกมได้หมดทั้งเกม1เกม2คว้าชัยชนะได้เรียบเลยฮะ
ต้องบอกเลยนะคะว่า scottie Pippen เนี่ยทำเอาชีวิตการเล่นของมาร์คแจ็กสันนี่ลำบากไปเลยนะคะในซีรีส์นั้นค่ะ จบเกมแรกค่ะ bulls เอาชนะไปได้ 85-79 michael Jordan ทำไป 31 แต้ม 6 rebound 1 แอสซิสต์รอนฮาร์เปอร์ทำไป 15 แต้ม 5 rebound 1 แอสซิสต์และในเกมที่ 2 ค่ะ bulls ก็เอาชนะไปได้อีกค่ะ 104-98 michael Jordan ทำไป 41 แต้ม 4 rebound 5 แอสซิสต์ scottie Pippen ทำไป 21 แต้ม 6 rebound 5 แอสซิสต์ Chicago Bulls ค่ะก็ขึ้นนำซีรีส์ไปก่อนเลยนะคะ 2-0 ค่ะ แต่ซีรีส์นี้เนี่ยก็ยังอีกยาวไกลค่ะกว่าจะจบ
เข้าสู่เกมที่ 3 และเกมที่ 4 ของซีรีส์เนี่ยนะฮะ Pacers ในขณะนั้นเนี่ยนำทีมโดย Larry Bird ครับซึ่ง Larry Bird ในขณะนั้นเนี่ยสามารถคว้ารางวัลโค้ชยอดเยี่ยมแห่งปีไปครองด้วยมันสมองของเขาเนี่ยนะครับในการเล่นต่างๆเนี่ยมันถ่ายทอดมาสู่ในความเป็นโค้ชของเขาด้วยครับการแก้เกมต่างๆการมองเกมต่างๆของ Larry Bird เนี่ยต้องบอกว่าทำได้ดีมากๆครับไม่ธรรมดาเลยและแน่นอนครับอย่างที่บอกนะว่าทั้งคู่เนี่ยเจอกันในเพลย์ออฟเนี่ยเป็นครั้งแรกเรียกว่าแฟนๆในสนามเนี่ยนะครับพกความคลั่งมาเต็ม steam เลยครับโอ้โหมีเท่าไหร่เนี่ยปล่อยหมดหลอดเลยครับเสียงเนี่ยเฮเฮเฮ โหใส่ชิคาโกเต็มที่แล้วโอ้มีเท่าไหร่ใส่ให้หมด และเกมนี้ต้องบอกว่าเพเซอร์เนี่ยเตรียมแผนมาดีมากครับเตรียมการเล่นมาดีมากๆครับไม่ว่า bulls จะมาไม้ไหนเนี่ยนะครับเพเซอร์เนี่ยตอบโต้ได้ตลอด และเพเซอร์เนี่ยจะมีผู้เล่นที่คอยก้าวขึ้นมาทำแต้มสู้ตลอดเลยครับไม่ว่าจะเป็นทราวิสเบสเจเรนโรส2เดวิสครับไม่ว่าจะเป็นแอนโทนิโอเดวิสหรือจะเป็นเดลเดวิสในขณะนั้นเนี่ยแฟนๆบาสยุค 90 เนี่ยจำได้เลยว่า2เดวิสเนี่ยโอ้โหมันแข็งปึกจริงๆนะวงในเนี่ยเรียกว่าผู้เล่นของเพเซอร์เนี่ยนะครับสร้างความกดดันให้กับ bulls มากมายเลยครับมันเลยทำให้ bulls เนี่ยเล่นผิดพลาดค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
และโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับลูกยิงประวัติศาสตร์ในเกม 4 ครับของเรจจี้มิลเลอร์ครับคนนี้นี่คือแบบสุดยอดมากๆครับในขณะนั้นเนี่ยเขาวิ่งวนมาครับแล้วก็ผลัก
ค่ะ
michael jordan ครับผลักหน่อยปึ้งผลักเสร็จก็ยิง
โอ้ย
3 ครับ ลูกนี้เป็น winning shot ครับ ยิงลงไปเนี่ยเวลาเหลืออีก 0.7 วินาที ในขณะที่ michael jordan เนี่ยมีโอกาสยิงคืนอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่สุดท้ายก็พลาดไปครับ ลูกยิงลูกนี้ของเรจจี้มิลเลอร์มันก็เลยเป็นประวัติศาสตร์ครับ สามารถทำให้ทีมเนี่ยชนะแล้วก็ตีเสมอซีรีส์ได้เป็น 2-2 ครับ สุดยอดมากๆครับลูกนี้
เรียกว่า Bulls นี่ก็แพ้เรียบไปทั้ง 2 เกมเลยนะคะ เกม 3 Pacers เอาชนะ Bulls ไปได้ 107-105 ค่ะ เกม 4 Pacers เอาชนะ Bulls ไปได้อีกค่ะ 96-94 ค่ะ ตีเสมอซีรีส์ไปได้ 2-2 ค่ะ
เข้าสู่เกมที่5เนี่ยครับก็เป็นไปอย่างที่เรจจี้มิลเลอร์เนี่ยให้สัมภาษณ์หลังที่จบเกมที่ 4 ว่าเขารู้ดีว่า michael jordan เนี่ยระหว่างที่เดินทางจากเกม 4 กลับบ้านไปเกม5เนี่ยครับเขารู้เลยว่า michael jordan เนี่ยทั้งหงุดหงิดทั้งแบบผิดหวังแล้วก็แค้นมากๆครับที่แพ้ 2 เกมรวดแบบนี้เนี่ยดังนั้นเนี่ยเขาเตรียมตัวมาอย่างดีครับในเกม 5 เขารู้ว่าจะต้องเจออะไร แต่ไม่ว่าจะเตรียมตัวยังไงก็ตามเนี่ยครับในเกม 5 เนี่ยพอเปิดเกมมาเท่านั้นนะฮะโอ้โหชิคาโก bulls ทุกคนในทีมเนี่ยพร้อมเดินหน้าขยี้ใส่เพเซอร์สแบบเต็มที่เลยครับไม่ว่าเพเซอร์สเนี่ยจะมาไม้ไหนเนี่ยนะฮะ bulls จัดการเรียบเลยครับทั้งเกมรุกเกมรับเรียกว่าตั้งแต่เปิดเกมเนี่ยไม่มีโอกาสที่จะขึ้นนำ bulls ได้เลยครับในเกม 5 แล้วก็ต้องบอกว่าอีกก้าวเดียวเท่านั้นครับทีมจะเข้าสู่ NBA Finals ครั้งที่ 6 ได้สำเร็จครับ
ในเกมนี้นะคะ เรียกว่าเกมนั้นจบตั้งแต่ครึ่งแรกก็ว่าได้ค่ะจบเกมค่ะ
ใช่ครับ
Bulls สามารถเอาชนะไปได้ 106-87 ค่ะ สบายๆเลยนะคะ Michael Jordan ทำไป 29 แต้ม 7 rebound 4 assist scottie pippen ทำไป 20 แต้ม 8 rebound 7 assist Chicago Bulls ขึ้นนำซีรีส์ 3-2 ค่ะ ความมั่นใจเนี่ยเรียกว่าเต็มเปี่ยมเลยนะคะ พร้อมที่จะปิดซีรีส์ในเกมต่อไปค่ะ
ในเกมที่ 6 เนี่ยนะครับ Bulls ต้องกลับไปเยือนเพเซอร์สอีกครั้งหนึ่งครับและเพเซอร์เนี่ยต้องถือว่าเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ค่อนข้างดีมากๆครับแม้ในเกมนี้นะครับเรจจี้มิลเลอร์ตัวหลักของเพเซอร์เนี่ยวันนี้จะยิงไม่ค่อยดีครับเรียกว่าบอดก็ว่าได้นะฮะแต่ผู้เล่นคนอื่นๆในทีมเพเซอร์เนี่ยโอ้โหทำได้ดีมากๆครับในเกมวันนั้นเนี่ยจำได้แม่นเลยทั้ง 2 ทีมเนี่ยผลัดกันนำผลัดกันตามถึง 20 ครั้งเสมอกันอีก 17 ครั้งนะครับในเกมเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่ามันยื้อกันไปจนถึงสุดท้ายจริงๆครับแล้วก็ไม่ได้การ์ดสำรองของทีมเพเซอร์นะครับอย่างทราวิสเบสครับที่เอาสตีฟเคอร์เนี่ยมาประกบสตีฟเคอร์เนี่ยก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าการเล่นเกมรับของเขาเนี่ยมันไม่ได้ดีเด่นอะไรทำให้โดนทราวิสเบสเนี่ยโจมตีแล้วก็พาทีมขึ้นนำไปได้ในช่วง
ค่ะ
8.5 วินาทีสุดท้ายของเกมเนี่ยนะฮะ Bulls เนี่ยก็ขอเวลานอกครับแล้ว michael jordan เนี่ยก็ได้ครองบอลเขาก็ลุยเข้าไปครับแต่สุดท้ายพลาดครับเขาล้มลงไปครับกลายเป็น
อืม
turnover ครับแฟนๆในสนามเนี่ยโอ้โห เชียร์กระหึ่มเลยครับจำได้แม่น เพราะว่าเขากำลังมีลุ้นในเกม 7 นั่นเองครับ อันนี้ต้องบอกว่าเป็น turnover ของ Michael Jordan ที่น่าเสียดายมากๆครับ ถ้าเกิดเจ้าตัวเนี่ยตัดสินใจยิงเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่แบบนี้ก็ได้นะครับแต่เขาตัดสินใจลุยแล้วก็ล้มครับ
เพเซอร์สนั้นทำได้ดีเกินคาดมากๆเลยนะคะ ไม่มีใครเคยคิดเลยค่ะว่าทางทีม Pacers นั้นจะสามารถยื้อ Bulls ได้จนถึงเกม 7 ได้แบบนี้นะคะ และในเกมนี้ค่ะ Pacers สามารถเอาชนะ Bulls ไปได้ 92-89 ค่ะ Michael Jordan ทำไป 35 แต้ม 5 rebound 2 assist scottie Pippen ทำไป 19 แต้ม 5 rebound 2 assist หลังจากจบเกมนี้ค่ะ Michael Jordan เขาก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ค่ะ บอกว่าทีมเขาจะต้องสามารถเอาชนะเกม 7 ให้ได้ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นการประกาศชัยชนะแสดงความมั่นใจกันเลยทีเดียวค่ะ
เมื่อพูดถึงเกม 7 เนี่ยนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นอดีตแชมป์ไม่ว่าจะเล่นในบ้าน ก็ไม่มีใครอยากที่จะเล่นเกม 7 ครับเพราะอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ครับและมันไม่มีโอกาสที่จะแก้ตัวอีกแล้ว และครั้งสุดท้ายที่ Bulls เนี่ยเล่นเกม 7 เนี่ยก็คือในปี 1994 ในขณะนั้นเนี่ยนะครับ Michael Jordan เนี่ยไปตีเบสบอลครับเป็น retire ครั้งแรกของเจ้าตัว และในปีนั้นเนี่ยนะครับก็แพ้นิวยอร์กนิกส์ไป และสำหรับเกมวันนี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่า Bulls เนี่ยเปิดเกมได้แย่มากๆครับเรียกว่าแฟนๆในสนามรวมถึงแฟนทางบ้านเนี่ยนะครับเครียดมากๆฮะจำได้แม่นเลยครับโอ้โหไม่ว่าจะทำอะไรก็มันไม่ดีไปหมดเลยฮะในขณะที่ตรงข้ามกับเพเซอร์เลยครับเพเซอร์เนี่ยทำยังไงก็ดีไปหมดว่าจะเป็นเกมรับเกมบุกเรียกว่า quarter ที่1เนี่ยนะครับออกนำไปห่างเลยครับในขณะที่ Bulls เนี่ยโมเมนตัมในการเล่นเกมบุกเนี่ยมันพังไปหมดเลยฮะกว่าที่จะกลับมาได้เนี่ยต้องใช้เกมรับเข้าสู้ครับและ Michael Jordan เนี่ยก็ค่อยๆ พาทีมเนี่ยกลับเข้ามาสู่เกม จบครึ่งแรกเนี่ยโอเคกลับขึ้นมานำได้นิดนึงเข้าสู่ครึ่งหลังเนี่ยนะครับเพเซอร์สก็ยังคงทำได้ดีครับแต่ว่า
ค่ะ
Bulls เนี่ยโชคดีได้โทนี่คูโคชในวันนั้นครับ quarter ที่3เนี่ยคูโคชมามากๆครับวันนั้นนี่กดไป 13 คะแนนใน quarter ที่3 quarter เดียวนะฮะแต่เพเซอร์สเนี่ยก็ไม่ยอมง่ายๆครับทั้ง 2 ทีมเนี่ยสู้กันยื้อไปจนถึงช่วง quarter ที่ 4 ช่วงท้ายเกมของ quarter ที่4เนี่ยแล้วก็เป็น Bulls ครับที่ครองเกมแล้วก็ชนะเข้าป้ายไปได้ในท้ายที่สุดครับ
เรียกว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้จริงๆค่ะในเกมที่
จริงๆฮะ
7 นะคะ แต่ทีมที่ดีกว่าค่ะ ก็จะเข้าป้ายไปค่ะ จบเกม Bulls สามารถเอาชนะไปได้ 88-83 ค่ะ Michael Jordan ทำไป 28 แต้ม 9 rebound 8 assist โทนี่คูโคชทำไป 21 แต้ม 4 rebound 1 assist scottie Pippen ทำไป 17 แต้ม 12 rebound 3 assist Bulls ปิดซีรีส์เอาชนะไปได้อย่างเหนื่อยเลยนะคะ 4-3 ก็ทำให้ชิคาโก bulls ค่ะ เข้าไปเจอกับคู่ปรับเก่าอย่างยูทาห์แจ๊สนะคะ เป็นสมัยที่ 2 ติดต่อกันค่ะ